ทรัพยากรที่ใช้ในชีวิตประจําวันสวัสดีค่ะน้องๆเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยค่ะน้องๆลองมองไปรอบๆตัวของเรานะคะเห็นสิ่งของต่างๆที่มีประโยชน์บ้างไหมสิ่งเหล่านั้นก็คือ ทรัพยากรในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะเรามารู้จักความหมายของทรัพยากรกันก่อนนะคะน้องๆทรัพยากรก็หมายถึงสิ่งต่างๆที่มีค่าและมีประโยชน์ต่อมนุษย์สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่มนุษย์ใช้ล้วนมาจากทรัพยากร สิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวันเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราอย่างมากเลยนะคะทั้งช่วยอำนวยความสะดวกให้เราทำให้เราได้ทำกิจกรรมต่างๆที่หลากหลายแต่สิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันบางอย่างเมื่อเราใช้แล้วก็หมดไปสิ่งของเครื่องใช้บางอย่างก็จำเป็นที่จะต้องใช้ร่วมกันกับผู้อื่นด้วยค่ะ ร่วมด้วยช่วยคิดน้องๆคะเรามาสำรวจสิ่งต่างๆในห้องเรียนของเรากันดีกว่าคะ่ะว่าในห้องเรียนของเรามีทรัพ,พยากรอะไรกันบ้างน้องๆคะสิ่งต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั้นมีมากมายหลายอย่างเลยนะคะทั้งที่เป็นของใช้ส่วนตัว และส่วนรวมรวมถึงสิ่งบริการสาธารณะทั้งหลายที่อำนวยความสะดวกให้เราสิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันก็คือสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวอย่างเช่นดินสอกระดาษเสื้อผ้ากระเป๋านักเรียนแปรงสีฟัน ส่วนสิ่งของเครื่องใช้ส่วนรวมนั้นก็อย่างเช่นโต๊ะเก้าอี้นักเรียนอุปกรณ์กีฬาของโรงเรียนสาธารณูระโภคต่างๆทั้งห้องสุข,ขาอ่างล้างมือตู้น้ำดื่มนั่นเองค่ะวันนี้ในชั่วโมงงานเกษตรคุณครูการดาได้พานักเรียน ไปเรียนที่แปลงเกษตรกันค่ะคุณครูให้นักเรียนนำกระถางและ,มะเมล็ดพันธุดอกไม้ที่ทุกคนนำมาจากบ้านมาเพาะปลูกลงในดินเรือนเพาะชำโดยคุณครูจัดบัวรดน้ำช้อนปลูกและซ่อมพรวนให้นักเรียนขอยืมใช้ได้ตามสะดวกแต่เมื่อใช้เสร็จแล้วต้องล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้งแล้วจึงนำมาเก็บให้เรียบร้อย ทุกคนต่างสนุกสนานช่วยกันใช้ซ่อมพรวนดินและใช้บัวรดน้ำจนชุ่มฉ่ำเมื่อหมดคาบเรียนนักเรียนทุกคนต่างไปล้างมือที่อ่างล้างมือเพื่อล้างสิ่งสกรปรกแล้วก็แวะดื่มน้ำที่ตู้น้ำดื่มโดยใช้แก้วน้ำของตนเองก่อนที่จะเข้าห้องเรียนน้องๆเห็นไหมคะว่าในแต่ละวันเราต้องใช้ทรัพยากรต่างๆ ทั้งทรัพยากรส่วนตัวและทรัพยากรส่วนรวมทั้งนั้นค่ะร่วมด้วยช่วยคิดเราจะเห็นได้ว่าทรัพยากรส่วนตัวที่ใช้ในชีวิตประจำวันในวันนี้ของพลอยมีหลายอย่างเลยค่ะน้องๆทราบไหมคะว่ามีอะไรบ้าง และทรัพยากรส่วนรวมที่ใช้ในชั่วโมงเรียนงานเกษตรในวันนี้ของพลอยน้องๆทราบไหมคะว่ามีอะไรบ้างน้องๆคะจากกิจกรรมเมื่อสักครู่สิ่งของที่เป็นของใช้ส่วนตัวของพลอยก็คือกระถางมเมล็ดพันธุ์ดอกไม้แก้วน้ำค่ะ และที่เป็นของส่วนรวมของโรงเรียนก็คือโต๊ะเก้าอี้นักเรียนซ่อมพรวนบัวรดน้ำต้นไม้อ่างล้างมือตู้น้ำดื่มช้อนปลูกแปลงเกษตร และห้องเรียนค่ะดูสิคะน้องๆว่าวันวันหนึ่งเราต้องใช้สิ่งของต่างๆทั้งสิ่งของส่วนรวมและสิ่งของส่วนตัวมากมายเลยนะคะสิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตของเรานะคะบางอย่างเมื่อเราใช้แล้วก็ต้องหมดไปฉะนั้นน้องๆควรที่จะใช้ให้คุ้มค่า และใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเพื่อที่เราจะได้เป็นคนดีของสังคมและจะได้ช่วยการรักษาทรัพยากรบนโลกนี้ให้มีใช้ไปนานๆด้วยสิ่งไหนที่เราจำเป็นจะต้องใช้ร่วมกับผู้อื่นยิ่งจะต้องรักษาเพื่อให้มีใช้ไปนานๆครั้งหน้าเราจะมาเรียนรู้การใช้สิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้อย่างประหยัดและใช้อย่างไรให้คุ้มค่ากันค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะน้องๆสวัสดีค่ะ